สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก Chob Share ที่รักทุกท่านนะคะวันนี้คนดังของเรานะคะเราก็จะมาทำความรู้จักกับหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลผู้สนับสนุนนายกทหารและก็สถาบันอย่างเป็นทางการนะคะ วันนี้เราคงจะเล่นเรื่องเจ้าสักหน่อยหนึ่งนะคะแต่เจ้าในที่นี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับไฮโลหรือว่าป๊อกเด้งอะไรพวกนั้นนะคะแต่เป็นเจ้าจริงๆเพราะคนที่เราจะพูดถึงกันนี้ก็คือหม่อมเจ้าจุลเจิมนะคะหรือมีชื่อเรียกในวงการว่าท่านชายใหม่นะ หม่อมเจ้าจุลเจิมนี้เป็นพระโอรสนี่นะคะด้วยแม้ถ้าเกิดดิฉันพูดอะไรแล้วไม่ถูกในเรื่องคำศัพท์คำแสงราชาราเชออะไรนี่ก็ต้องขออภัยนะคะ ดีไม่ดีเดี๋ยวดิฉันก็จะพูดแบบให้มันเข้าใจง่ายๆนะคะเพราะเราก็เป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะ เป็นพระโอรสก็คือลูกชายนะคะในพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการนะกับหม่อมอุบลยุคลณอยุธยา และก็เป็นพระนัดดานะคะเป็นหลานนะในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ายุคลทิฆัมพรนะคะและก็เป็นพระราชปนัดดาคือเหลนโอ้นี่ดิฉันก็ไปขุดมานะคะ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็คือรัชกาลที่5นะ เพราะฉะนั้นหม่อมเจ้าจุลเจิมคนนี้ไม่เบาถูกไหมไม่เบาเป็นเจ้าเนี่ยนะคะไม่เพราะนั้นไม่เบาดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาหนักเท่าไหร่นะแต่เราคงไม่ไปยุ่งในเรื่องนั้น ถ้าพูดถึงหม่อมเจ้าจุลเจิมนามสกุล ยุคลเนี่ยนะคะหลายท่านอาจจะบอกว่า ไม่ค่อยคุ้นถ้าท่านไม่ได้ ดูในเรื่องของ Facebook มากนักนะคะก็อาจจะบอกว่าไม่ค่อยคุ้นนะคะแต่จริงๆเนี่ย คนผู้นี้เนี่ยเขามีบทบาทใน Facebook ต้องออกมาโพสต์อะไรเนี่ยทางด้านการบ้านการเมืองอยู่ประจำนะคะ แต่ถ้าจะให้พูดถึงอีกคนหนึ่งซึ่งท่านก็อาจจะพอรู้จักนะคะเพราะว่าอยู่ในกลุ่มของในเรื่องของ วงการบันเทิงก็คือหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลนี้ก็เป็นเหมือนกับ พี่น้องนะคะในครอบครัวนี้แหละนะซึ่งหม่อมเจ้าจุลเจิมเนี่ยมีพี่น้อง อีก4องค์4องค์นะเรียกว่า4องค์นะคะ ทีนี้มาดูกันว่าหม่อมเจ้าจุลเจิมเนี่ยเขาเป็นคนที่ เรียนประถมมาที่วชิราวุธวิทยาลัยแล้วก็เข้าสาธิต ศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรโอ้แล้วก็ไปศึกษา นะในรัฐ มิสซูรีที่สหรัฐอเมริกาจบปริญญาตรีด้านวิศวกรรมไฟฟ้าจากมหาวิทยาลัย Western Pacific University ปัจจุบันคือมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย มิรามา University แล้วก็หลักสูตรปริญญาโทด้านการจัดการกีฬานะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า ในส่วนที่น่าสนใจก็คือเขาเนี่ยรับราชการทหารนะยศร้อยตรีนะคะมาก่อนนะคะเริ่มในศูนย์สงครามพิเศษหน่วยกองรบที่1นะคะเสร็จแล้วก็มาเป็นนายทหารประจำส่วนพระองค์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารก็คือ รัชกาลที่10ในปัจจุบันนะคะเสร็จแล้วก็รับราชการที่กรมข่าว นะทหารบกช่วยราชการในกองอำนวยการรักษาความปลอดภัยหรือกรป.นะคะ เสร็จแล้วก็เป็นราชองครักษ์พิเศษรักษาพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนานะคะเสร็จแล้วก็มาเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนกรมราชองครักษ์แล้วก็มาเป็นอดีตประธานสโมสรฟุตบอลราชวิถีนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะให้เห็นว่าเขาเป็นยังไงมายังไงนะคะแต่ยังมีเรื่องราวที่สำคัญอีกนะคะเดี๋ยวเราก็จะคุยให้ฟัง เรื่องที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะคะเพื่อจะให้เห็นว่าที่ดิฉันจู่หัวมาเนี่ยมันเป็นจริงไหมนะคะก็คือในปี 2562 นะคะเดือนพฤษภาคมเนี่ยเขาก็โพสต์นะคะใน Facebook ของตัวเขาเองนะคะบอกว่า นะเนื่องในมงคลวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนี้มีพระมหากรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศพลเอกพร้อมทั้งเครื่องราชอิสริยาภรณ์เนี่ยนะคะเป็นจุลจอมเกล้าฝ่ายหน้านะคะให้กับเขา นี่ นะคะตรงนี้เห็นไหมคะว่าเขาได้รับพระราชทานยศนายพลเป็นกรณีพิเศษ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันไปมีผลต่อเงินเดือนเงินดาวเงินบำนาญอะไรของเขาไหมซึ่งจะต้องขยับขึ้นหรือยังไงเนี่ยนะคะก็คือเหมือนกับว่าใช้เงินมากขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบกันเอง จากเท่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นว่า หม่อมเจ้าจุลเจิมคนนี้นะคะก็จะใช้ Facebook ของเขาเนี่ยในการโพสต์เรื่องต่างๆตามที่เขาเห็นเนี่ยนะคะ ก็คือหลายเรื่องนะคะอย่างเช่นพอมีนายสสที่เขาเป็น ไม่ใช่เพศหญิงไม่ใช่เพศชายนะคะเป็นเพศที่3จุลเจิมนี้ก็ไปโพสต์ว่าเขานะคะคือเรียกว่าอยู่ไม่สุขอะงานเนี้ยนะคะ แต่เรื่องที่ดังฮือฮาเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเรื่องที่เขาเนี่ยไปโพสต์ใน Facebook ของตัวเขาเองวิจารณ์การจัดตั้งพรรคอนาคตใหม่ในลักษณะที่เป็นการกล่าวหาว่าจัดตั้งเพื่อล้มล้างระบบการปกครองแล้วก็สถาบันพระมหากษัตริย์ทำให้ได้รับความเสียหายนะคะ ธนาธรซึ่งตอนนั้นอยู่พรรคอนาคตใหม่ก็ฟ้องเขาเลยค่ะนะคะ ฟ้องเขาแล้วก็ในที่สุดก็มีการไกล่เกลี่ยกันแต่ทำไปทำมายังไงทราบไหมคะศาลยกฟ้องค่ะ นะคะกลายเป็นว่าศาลไทยเนี่ยยกฟ้องนะคะในเรื่องนี้ทั้งที่ ตอนแรกเจ้าตัวก็เหมือนกับว่าพูดออกมาว่าโอ๊ยไม่กลัวหรอกนะถึงจะต้องไปอยู่ในคุกจะไปนอนคุกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ในที่สุดก็ไปไกล่เกลี่ยนะคะเดี๋ยวนี้อาจจะเป็นผลจากการไกล่เกลี่ยก็ได้ทำให้ศาลยกฟ้องอันนี้ก็เป็นเรื่องดังเรื่องที่หนึ่งของจุนเจิมนะคะ เรื่องดังเรื่องที่สองนะคะที่เราจะพูดถึงก็คือ จุนเจิมเนี่ยนะคะเขา เป็นคนโพสต์ใน Facebook ของเขานะคะเมื่อตอนที่มีการเหมือนกับจะมีชื่อว่า เจ้าฟ้าหญิงอุบลรัตน์เนี่ยจะมาเป็นแคนดิเดตให้กับพรรคพรรคหนึ่งนะคะจุนเจิมก็ใส่เลยนะคะในลักษณะที่ไม่ดีซึ่งตรงนี้เนี่ยกลายเป็นว่าชาวเน็ตในโลกโซเชียลก็ออกมา กระหน่ำเขานะคะเพราะว่าเหมือนกับว่าเขาเนี่ยไปโพสต์ในลักษณะที่ไม่ดีไม่งามกับ เจ้าฟ้าหญิงก็เป็นราชวงศ์คนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นเรื่องซึ่งถูกถล่มนะซึ่งก็ไม่ได้ทำให้เขา กลัวอะไรหรอกนะคะนายคนนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ฮือฮาเหมือนกันก็คือเรื่องที่เขาโพสต์นะคะเหมือนกับโพสต์โดยที่ไม่ระแวดระวังในเรื่องว่า จะมีการเวนคืนวังสระปทุมนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าโทษหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าทำอย่างนี้ได้ยังไงเพราะว่าวังสระปทุมเนี่ยเป็นของราชวงศ์อะไรทำนองนั้นนะคะแต่ปรากฏว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ออกมาชี้แจงว่าการโพสต์ของเขาเนี่ยเป็นการโพสต์ที่ไม่ได้ดูในข้อเท็จจริงแล้วเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องเก่าแก่นานมาแล้วไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาพูดถึงอะไรกันอีกแล้วก็ไม่มีในเรื่องของการเวนคืนที่หรือว่าการจะยึด วังสระปทุมแต่อย่างใดนะคะทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญที่เป็นปัจจุบันมากเลยนะคะก็คือการโพสต์ของเขาเกี่ยวกับ พวกประชาชนปลดแอกนะคะหรือนักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนปลดแอกอะไรพวกนี้แล้วก็เกี่ยวกับ ธนาธรหรือว่ากลุ่มของธนาธรนะคะเขาก็พูดเหมือนกับว่าคางคกนี่อยากกินเนื้อหงส์นะคะในลักษณะที่ว่ามีการสุมหัวกันเพื่อเปลี่ยนระบอบการปกครองอย่างนั้นเลยนะคะเพื่อที่จะมาเป็นสาธารณรัฐหรือสหพันธรัฐนะโดยเนื้อหาที่เขามองก็คือแล้วใครจะมาเป็นประธานาธิบดีนะคะคือเขาก็ เรียกว่าเหมือนกับพยายามจะ ท้วงติงหรือไม่ก็กระแทกหรือไม่ก็โจมตีในกลุ่มของที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลนะคะว่า พวกนี้เหมือนกับว่ากำลังจะขายชาติกำลังจะปล้นชาติแล้วก็กำลังจะ ต้องการจะเปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศซึ่ง เป็นไปตามที่ตัวเองต้องการนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็อยู่ในฝ่ายที่ รักประเทศตามแนวคิดเขาอะนะฮะรักประเทศรักสถาบันเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องปกป้องอย่างเต็มที่อันนี้ก็เป็นข่าวฮือฮาอีกเรื่องหนึ่งและสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็คือเขาเนี่ยก็ไปโพสต์นะคะในลักษณะที่ว่าใครที่ไม่มีความประสงค์จะอยู่ไม่รักชาติไม่รักแผ่นดินนี้นะคะก็ออกไปอยู่ นอกประเทศนะคะซึ่งก็มีคนหนึ่งที่มา เขียนนะคะคอมเมนต์ในโพสต์ของเขาอยู่เหมือนกันซึ่งคนคนนี้เราก็รู้จักนะคะตอนสิ่งหนึ่งที่เขาโพสต์ก็คือมึงมีสิทธิ์ตายหรือติดคุกถ้ามึงยังด่ากษัตริย์ของกูนะคะ ก็คุณเอกชัยหงส์กังวานซึ่ง เราก็ทราบนะคะว่าเขาเนี่ยถูกกระทำโดยการเผารถนะคะแล้วก็ทุบตีจนกระทั่งหน้าเนี่ยพังยับเยินเขาก็เข้าไปเขียนบอกว่ามึงมีสิทธิ์อะไรไล่คนไม่เอากษัตริย์ออกนอกประเทศนะอันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวกันซึ่งดิฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการที่คุณเอกชัยหงส์กังวานได้รับ การกระทำอย่างนั้นนะคะเผารถแล้วก็ ถูกคนร้ายทุบตี จนได้รับบาดเจ็บเรียกว่ากึ่งพิการเนี่ยนะคะจะเป็นเรื่องหลังจากที่โพสต์ว่ามึงมีสิทธิ์อะไรไล่คนไม่เอากษัตริย์ออกนอกประเทศหรือเปล่านะคะแต่อันนี้ตรงนี้เราก็จะเห็นว่าคุณเอกชัยหงส์กังวานนี้ก็มาร่วมในการชุมนุมของประชาชนปลดแอกหรือว่าคณะราษฎรตอนนี้ด้วยเช่นกัน เรื่องดังอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือมีข่าวว่าเขาเนี่ยเคยไปพบทักษิณนะคะขอเงินมาเพื่อที่จะ ตั้งพรรคการเมืองแข่งนะสู้กับประชาธิปัตย์นะคะซึ่งตรงนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะแต่อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่หนังสือพิมพ์ลงนะคะดิฉันไม่ได้ว่าเอาเองนะคะตรงนี้มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากเลยนะคะสำหรับหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลคนนี้นะคะก็คือในวันที่ 19 มีนาคม 2558 นะคะในราชกิจจานุเบกษาก็ได้ออกประกาศศาลล้มละลายกลางพิพากษาให้ หม่อมเจ้าจุลเจิมเนี่ยนะคะซึ่งตอนนั้นมียศเป็นพันโทนะคะมียศเป็นพันโทให้เป็นบุคคลล้มละลายนะคะแสดงว่าเป็นไงคะฐานะการเงิน ดีมากนะคะเพราะว่าเป็นหนี้เป็นสินเยอะแยะในที่สุดก็เป็นคนล้มละลายโดยที่ทำไมรู้ไหมคะ เจ้าหนี้ เผอิญล้มละลายในเดือนมีนาคมนะคะก็เป็นอันว่าเจ้าหนี้หลังจากมีนาคมนั้นก็คือยังไม่ได้รับการชำระหนี้ก็ไม่ได้กันต่อไปนะคะเพราะว่าเขาล้มละลายแล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยการล้มละลายในปี 2558 เนี่ยเป็นอยู่ไม่นานนะคะพอปี 61 เขาก็พ้นสภาพล้มละลายค่ะ มีการวิจารณ์ว่าการล้มละลายของเขาเนี่ยเรียกว่าล้มบนฟูกนะคะก็คือไม่ใช่ปวดนะคะเรียกว่าเป็นวิธีการที่จะทำให้ดีที่สุดเจ็บน้อยที่สุดนะคะแล้วก็ลองดูซิตอนนี้เขาก็ยังกลับมาได้ยศเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ยังมามีหน้ามีตาอยู่ตอนนี้โดยที่ เป็นที่รู้กันนะคะว่าเขาเคยเป็นบุคคลที่ติดหนี้ติดสินแล้วก็อยู่ในสภาพล้มละลายมาก่อนเราก็คงน่าจะคิดนะคะว่าคนแบบนี้เนี่ย เป็นยังไงนะคะซึ่งตรงนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาเป็นหนี้เป็นสินใครขนาดไหนนะคะแต่ว่าเจ้าหนี้ก็คงจะซวยไปแหละเพราะว่าอาจจะไม่ได้เงินหรอกนะคะ หรือว่าจะได้ไปกระเซ็นกระสายบางส่วนนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นเราก็รู้จักเขามากขึ้นนะคะว่า คุณ หม่อมเจ้าจุลเจิมเนี่ยเขาเป็นคนยังไงนะคะแล้วก็มีความเป็นมาอย่างไรมี ข่าวอะไรมากมายขนาดไหนอันนี้ก็คงจะพอทราบกันนะคะเรื่องสุดท้ายที่น่าสนใจสำหรับหม่อมเจ้าจุลเจิมคนนี้นะคะก็คือเป็นเจ้าเนี่ยนะคะแล้วก็มีคดีล้มละลายมาแล้วนะคะ ที่เขามาโพสต์ก็คือพูดด้วยเรื่องของค่าไฟนะ เขาบอกว่าโควิดเนี่ยไม่กลัวละแต่กลัวไม่มีเงินจ่ายค่าไฟนะคะเพราะว่าค่าไฟของเขาเนี่ย 21,000นะ 20,000 กว่านะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยพอเราเห็นค่าไฟของเขาแล้วโถ เราก็นึกเห็นใจมากเลยนะคะที่เขาบอกว่าค่าไฟ 20,000 กว่าแล้วเขาจะไม่มีเงินมาจ่ายเนี่ย นึกเห็นใจมากเลยเปล่าเนี่ยไม่ได้เห็นใจเขาแล้วค่ะเห็นใจคนยากคนจนนะคะ อี 20,000 กว่าเนี่ยเป็นค่าไฟของบ้านนี้นะคะลองนึกถึงคนยากคนจนทั่วไปเนี่ยที่อยู่กระต๊อบกระต๊อบกระต๊อบแล้วก็หาเช้ากินค่ำนะคะแล้วก็ตั้งแต่โควิดมาก็มีปัญหาไม่มีการไม่มีงานทำเนี่ยถามว่าอยู่บ้านก็ร้อนเปิดไฟก็เปิดแอร์ก็ไม่ได้หรือไม่มีแอร์จะเปิดนะคะ แต่คนนี้เขามีค่ะเพราะว่าค่าไฟเขาต้อง 21,000เอานะคะวันนี้คนดังของเราก็คือหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลนี้นะคะเราก็ได้พูดเรื่องเจ้าไปแล้ววันนี้นะคะขออนุญาตที ก็คงจะหมดเพียงเท่านี้แต่คิดว่าเขาไม่หมดหรอกค่ะเขาคงจะออกมาพูดหรือโพสต์อะไรที่เกี่ยวกับในเรื่องของคณะราษฎรหรือประชาชนปลดแอกนี้อยู่เนืองๆนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ลองไปติดตามใน เฟซบุ๊กของเขาได้นะคะไม่มีปัญหาอะไรเราก็ ไปดูซิว่าเขาเป็นอย่างไรคิดอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็มาคุยกันให้รู้ข่าวรู้เราว่าเป็นอย่างไรนะคะ สวัสดีนะคะสำหรับทุกท่านที่ติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ